สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ ท่านผู้ชมทุกๆคนครับผม ปู่โรจน์กินแซ่บจะพามากินอย่างครับผม มาดูนี่เลยครับ กุ้งดองซีอิ๊วเกาหลี ครับ นี่ครับ ตัวเป้งๆตัวใสๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ถ้าจะเด้งเด้งเด้งเลยครับนี่ ดองไว้ดองไว้สองวันแล้วครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผม น้ำจิ้มซีฟู้ด รสจัดจัดเผ็ดเผ็ดแล้วก็ ไส้อั่ว ครับ ก่อนอื่นปู่โรจน์ก็ต้องขอ ฝากช่องปู่โรจน์กินแซ่บไว้นะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคือปู่โรจน์กินแซ่บ นะครับผม มาเลยครับผมแม่พี่น้องครับเอามากินกุ้งดองซีอิ๊วเกาหลีกันครับผม ดูว่าจะแซ่บขนาดไหนครับแล้วก็มีผักสดครับผมนี่ครับแล้วก็มีแตงครับ อืมอันนี้ต้องกินใส่กับผักนะครับผมนี่ นี่ครับผม จุ่มเข้าไปเลย โอ้ยนะครับแซ่บๆครับอืม โอ้ยเนาะ อืม อืม กรอบเด้ง น้ำจิ้มรสจัดรสแซ่บครับอืมเหมาะ อืม เหมาะขนาด โอเคเลยครับผม อืม กินกับผักนี่เข้ากันดีจังเลยครับ เหมือนผักสลัดนะครับ ผมก็จำชื่อมันบ่ได้ เด้งๆตัวใหญ่ๆเลยครับ อืม อืม ดองไปสองวันนี่มันจะเข้าเครื่องครับ ตัวมันจะออกใสๆ ขุ่น ออกใสๆดำๆ แปลว่ามันได้ทีละ ได้ทีกำลังแบบเอาเข้าปากได้กรุบๆนะครับ มันเป็นไส้อั่ว ไส้อั่วย่าง หอมๆ อื้อหือ เหมาะขนาด รสชาติจิ๊ดๆจัดๆ นะครับผม หอมหอม หอมแบบเด้งๆนั่นหนึ่ง แน่นๆครับ ใส่น้ำจิ้มหนักๆ นี่ครับผม พันเข้าไป พันเข้าไป แล้วก็เอาเข้าปาก โอ้เหมาะเด้อครับพี่น้อง แซ่บหลาย ปั๊บขอให้นี่ครับ ราดน้ำจิ้มอีกจักหน่อยหนึ่ง นี่ ห่อน้อยห่อห่อไว้เออดันเข้า อืมสองตัวใหญ่ๆเลยครับผม อืม โอ้โหน้ำจิ้มครับผมแซ่บแซ่บ เผ็ดกับเผ็ด มา อืม หอมหอม เสียดายผมมีข้าวเหนียวครับ กินกับข้าวเหนียวนี่ยังเหมาะเลย หอม อืมเหมาะ หมดไปเลยดีกว่า อืม รสชาติมันจะออก เค็มๆมันๆ เผ็ด เผ็ดน้อยๆครับผมตัวนี้นะหนังกรอบๆ อืม สุดยอด อืม อิ่มแล้วครับผม โอ้สะใจครับผม อันนี้ก็ลำครับ ลำแบบแนวกุ้งดองซีอิ้วเกาหลีครับผม อันนี้ก็ไส้อั่ว โอ้เหมาะขนาดครับผม ปู่โรจน์ก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม ท่านผู้ชมทุกๆคนเด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ปู่โรจน์กินบ่สุภาพกินบ่เรียบร้อยก็ต้องขออภัยครับผม ของมันแซ่บๆนะครับเนาะ วันนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ